เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงพระสุรายสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาแล้วเสด็จไปทรงส่งพระสุรายทรงปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอารามได้แก่พระพุทธรูปณหอพระคันธาราชพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีณหอพระราชกรมานุสรณ์ พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ณหอพระราชพงศานุสรณ์ แล้วเสด็จไปยังพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายสงฆ์องค์พระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายสงฆ์พระไตรปิฎก แล้วเสด็จไปยังจารนำปราสาทพระเทพบิดรทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารทรงพระสุรายสงฆ์ต้นนิโครธทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปที่พระวิหารยอด ทรงพระสุรายสงฆ์พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ และพระพุทธบาทจำลองณหอพระมณเฑียรธรรม แล้วเสด็จเข้าหอพระนาคทรงพระสุรายทรงพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอัฐิพระบวรราชเจ้า และโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อหอพระนาคหลังเดิมและสร้างขึ้นใหม่เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์ในราชจักรีวงศ์ตลอดจนพระอัฐิของสมเด็จพระบวรราชเจ้าวังหน้าทุกพระองค์